ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยวพอมาแล้วมาอีกแล้วจ้ามาพบกับพวาในช่อง Pajanina เหมือนเดิม คลิปนี้เหมือน เราเดินอยู่ข้างถนนทุกคน เธอไปทำผมมาแต่ว่าเธอไม่ได้เอารถมอเตอร์ไซค์มา ตอนแรกคุณชายมาส่งเลย แต่ว่าขากลับแพทก็เลยไม่โทรตามนางแพทก็ เดินกลับทำไมไม่ได้อารมณ์ดีทำผมให้มีประชุมตอนบ่ายสามเนาะ ตอนนี้บ่ายสองแล้วบ่ายสองนิดๆแล้วบ่ายสามโมงแพทมีประชุมแพทก็เลยเออทำผมให้มันดูเป็นผู้เป็นคนสักหน่อย เดินอยู่ข้างถนน ข้าวยังไม่กินเลยทุกคน จะกินนั่นแหละ อันนี้คือไปไดมาเฉยๆเนาะสระเองอยู่บ้านจ้ะเพราะว่าเพราะว่ายาสระผมมัน ล้านอ่ะมันไม่ค่อยโอเคแพทก็เลยสระเองแล้วแพทก็ไปหาเขาไดให้เฉยๆ อืม เลยปวดแขนนะเนี่ย จะกินข้าวกับอะไรดี เดินหาของกินไปด้วยเลย ถ้าไม่ได้ รถมอเตอร์ไซค์แพคันสีชมพูเนาะ น้องมันเอายืมไปทำงานยืมไปทุกวันนั่นแหละเพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์มันอยู่ อยู่บ้านญาติอืม แพก็เลยให้คุณชายออกมาส่งแล้วแพก็ เดินกลับเองกะว่าจะอัดคลิปอยู่ไหนจ้ะ บรรยากาศบรรยากาศ เฮ้ย บอกครูแสงรถไหม เป็นไงแพรว่าได้ผมแล้วก็จะคือคนอื่นมาจากนิดเนาะ เมืองไทยเขายังไม่เลิกใส่แมสกันเลย มันก็ไม่ไกลแต่จากบ้านแพรไปเนี่ย ไปร้านเสริมสวย เดินก็ใช้เวลาประมาณห้านาทีประมาณไม่เกิน อยากกินกาแฟ แล้วก็มีเวลาอีกป๊บป๊บป๊บแป๊บเดี๋ยวก็บ่ายสามไปต้องประชุมประชุมวิดีโอ วิดีโอคอลเนาะ วิดีโอคอลเป็นกลุ่มประชุมคุยงานนี่แหละจ้ะไม่มีนั่นอะไรไป ตามภาษาแต่ว่าไม่ได้ประชุมทุกวันหรอกนานๆไปประชุมทีนึงเนาะ เดินไปดูฝั่งนู้น เลย เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวแพรวาขอเดินไปถึงบ้านกันแล้วจะมาดูว่า วันนี้มีอะไรให้แพรวากิน ลองท้องก่อนก่อนบ่ายสามโมงอะ โอเค